สีชมพูเขาก็หัดตีดูจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ย
บ้าไปแล้วคนเราจะเก่งของมันได้ไงล่ะ
มันก็ไม่ได้เก่งมากนะไอตัวสูงๆที่ตีกับบอสอ่ะ
เห็นเห็นน้องนายไหมล่ะพี่ เห็นเห็นน้องนายไหมล่ะ
มันไม่ใช่หุ่นนักกีฬาเลยท่าตีอะไรก็มั่วๆ
เห็นน้องนายไหมล่ะ
แต่มันก็อะไร ที่นัดถึงโกรธบ่อยไงเวลาสอนแล้ว คนบอกหลังไม่ค่อยมาซ้อมแล้วไม่ฟังนัดไม่ค่อยเชื่อนัดถึง
เขาสวยแล้ว
เพราะเวลานัดเวลาพี่นัดไปสอนจังหวัดอื่นอ่ะ
อืมอืม
เขาแบบ ตั้งใจฟังมากเพราะไม่ค่อยมีโค้ชดีๆเวลาที่นัดไปกาฬสินธุ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งใจฟังแต่มาอยู่นี่เหมือนแบบไม่เห็นค่าของโค้ชตัวเองอุตส่าห์มีของดีกับตัวแล้วยอมสอนได้ทั้งวัน แต่เราไม่ตั้ง
ยอด
<laughs>
ชนะ ลูกสุดท้ายยอดสวยมาก
บัก